โอ้ใช้ปีมเดียวพอเลย
สบายดีเพื่อนๆมื้อนี้สิมาลักมะม่วงพี่น้อง
พี่ใช้ทางนี้ซุกหมดเลยนี่
สิมาลักมะม่วงเพิ่น เบิ่งพี่น้องมะม่วงพุ่น
สามลูกเลย
อยู่ในกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ สิมาลักมะม่วงเพิ่น
นี่ก็ซุกสามลูก
พุ่นอีกคนปีนแล้วพุ่น เบิ่งพี่น้องพุ่น ปีนขึ้นไปเก็บแล้วมีแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ยเฮ็ดแจ่วน้ำปลาหวานกินพี่น้องเอ้ยคือสิแซ่บ
นี่ทั้งปลายนี่ซุกหมดเลยนี่ สามหน่วย
มาติ
เอา
มันสิได้อยู่บ่
สั่งเอาสั่งเอาคือมะม่วงเจ้าของนี่ว่าสั่น
ได้
<laughs> สั่งเอาสั่งเอาคือมะม่วงเจ้าของนี่ว่าสั่น
เอาสั่งมาผิดเลยเนาะ
เออนั่นแหละ แล้วข้างนอกนี่อีกสองหน่วยข้างนอก
เบิ่งพี่น้อง คนซอยแล้วข้างบนมันกำลังสิสุก นี่ต้นนี้ก็หลายเด้ เอาต้นนี้หายไปใส่เบิดแหละ นี่เบิ่งเบิ่ง เบิ่งพวกนี้ เห็นบ่โอ้ผักอะไรสุด มีแต่หน่วยงามๆ โอ้โห สดๆใหม่ๆจากต้นเลยต้น
ครับ ถ่ายเห็นนั่นดิ
อยู่ทุ่งยับออก รุดโอ้ยว่ามันบ่แห้ง
เออพี่น้องนี่กำลังสุก
กำลังสุกกำลังสุก หน่วยบ่งามปานใด แต่ก็แซ่บ หวานเจี๊ยบ
ใส่ได้ไปเลยลูกนึง
ไป
นี่แหละนี่
บ่เห็น
คือมาบ่เห็น นี่แม่นี่ท่านนี้เลยนี่ ชื่อใหม่มาตั้งปี
เอ้าเจ้าของมะม่วงมาแล้ว
ถ่ายไม่ต้องถ่าย
นี่ว่า
อ่านั่นแหละ
ตะกี้หมามันกัดกันเราก็เลยคว้าไอ้นี่ได้ก็เลยจะไอ้นั่นมันแต่ว่า
ก็เลยหักเลย
มัน
ไข่ต้มมือนี่มัน
ฮะ
ไข่ต้ม
โตแล้วมัน
เขาต้มแล้ว ต้มแล้ว
มอไซค์มาขึ้นมอไซค์บ่ได้ต้มนะมอไซค์ต้มมาม่า
เมื่อคืนเนาะต้มก็เลยยาเขายังไม่
มันเป็นสมมาหมดเลย
ได้เทเทในโต๊ะนั่นเทแล้วก็เลือก
ว่าเราเฮียดาวคุณต้องต้องไปก่อนเฮ้ยว่าจะมาเอากันนี่มาฮุบใส่กันใครเนี่ย โอ้ยนางอยู่นี่เลยเจ้าแล้วก็ทำนาคนเดียว
<laughs>
กันเขาอยู่ เฮ็ดอะไรเด้อคือว่าเฮ็ดได้
เทแล้วก็เลือกเอาแล้วก็แบ่งให้เขา
มีลูกซุกมามั้งเลย
เออ
เออมีพ่อแล้ว ยังบ่สุกเลย
ไปบ่มได้
เมิม
เพิ่มเพิ่ม
มันบ่เฮิมดอกมันอ่อน
อ๋อ
นี่ก็แม่นบ่มีบ่มีบ่ เนี่ยนี่นี่ก็มีแม่น
นี่